สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำเมนู Japchae นะครับ Japchae นี่เป็นผัดวุ้นเส้นเกาหลีนะครับ ผมก็พอดีผมดูซีรีส์เรื่อง Mouse มานะครับ เห็นสายสืบโกมูจีกินแล้วก็รู้สึกว่าหิวนะครับ อยากกินบ้างก็เลยไปซื้อวัตถุดิบมาทำตามนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ผสมซอสสำหรับทำ Japchae ก่อนครับ อันนี้เป็นโชยุนะครับผม หรือใครจะใช้ซีอิ๊วขาวหรือซีอิ๊วเกาหลีก็ได้นะครับ นี่ผมใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ต่อมาเป็นน้ำมันหอยนะครับผม ใส่ลงไปครับหนึ่งช้อนนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ น้ำมันงาครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ พริกไทยครับเล็กน้อยครับ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้ละลายนะครับ ทีนี้พอคนเสร็จเราก็ชิมนะครับ อยากได้รสแบบไหนนำนะครับ ก็ปรุงตามนั้นได้เลยนะครับ คือผมสูตรนี้นะครับ มันไม่เป๊ะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการปรับเพิ่มรสอยู่แล้วตามปริมาณวุ้นเส้นแล้วก็ตามผักที่ใส่นะครับผม พอคนละลายแล้วเราก็เอาซอสไปพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ เราจะมาทำไข่เส้นนะครับ ไข่เส้นเหมือนที่ทานกับข้าวคลุกกะปิแบบนั้นนะครับ เราก็ใส่ซอส Japchae ที่เราคนไว้นะครับ นิดหน่อยพอนะครับ ไม่ต้องปรุงเข้มนะครับ แล้วเราก็ ตีเลยครับ เหมือนไข่เจียวเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ร่อนกระทะนะครับ เอวไม่ต้องร่อนนะครับ ผมร่อนอย่างนี้พอนะฮะ เราก็ลองดูนะครับว่าร้อนหรือยังนะครับ อ่า ไข่มันฟูขึ้นมาครับ หยดลงไปแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยครับ โอเค แล้วเราก็เอียงกระทะร่อนให้เป็นวงกลมอย่างนี้นะ ให้ไข่มันไปทั่วๆเท่าๆกันนะครับ พอไข่เซ็ตตัวนะครับ สุกแล้วนะครับ ไม่ขาดเราก็กลับด้านอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปขึ้นเขียงนะครับ ไปหั่นกันครับ เราก็ม้วนไข่นะครับ ม้วนแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ซอยไข่เป็นเส้นนะครับผม นี่เหมือนทำข้าวคลุกกะปิเลยครับ ตอนซอยก็เบามือหน่อยนะครับ มันจะได้เป็นเส้นสวยๆไม่ขาดนะครับ Japchae เนี่ยนะครับ ก็ผมดู การทำของเขามานะครับ มันจะไม่เหมือนกับผัดวุ้นเส้นบ้านเรานะครับ ก็คือเขาจะผัดทุกอย่างแล้วก็แยกไว้แล้วก็เดี๋ยวเอามาคลุกตอนท้ายอีกทีนะครับผมก็เป็นวิธีวิถีเกาหลีนะครับผม ระหว่างน้ำมันร้อนรอน้ำมันร้อนนะครับ ผมให้ดู เครื่องก่อนนะครับ นี่เป็นหอมใหญ่นะครับ <coughs> หั่นแว่นนะครับผม นี่ต้นหอมนะครับ หั่นเป็นท่อนนะครับ อันนี้แครอทนะครับ หั่นเป็นเส้นครับ แล้วก็จะมี อันนี้เป็นเห็ดหอมนะครับ ผมเอาไปแช่น้ำนะครับ เห็ดหอมแห้งนะครับ ใครใช้เห็ดหอมสดก็ได้นะครับผม อันนี้พริกหวานนะครับ เครื่องค่อนข้างเยอะนะครับ Japchae ก็ทำทีก็ทำเยอะๆก็ได้กินกัน เยอะๆนะครับ เราก็ใส่ หอมของเรานะครับ ลงไปผัดครับ เราผัดหอมใหญ่ของเราเนี่ยให้นิ่มนะครับ พอหอมใหญ่เรานุ่มนะครับผม ตอนนี้ก็นุ่มแล้วนะครับ เราก็ใส่กระเทียมลงไปหน่อยนึงครับ ผัดครับ พอกระเทียมหอมแล้วนะครับ เราก็ใส่ซอสที่เราคนไว้เมื่อกี้นะครับ เราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยครับ คลุกครับ
ผัดจนต้นหอมสุกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราปิดไฟก่อนนะครับ
ครับ เราก็ตักไว้ในชามผสมนะครับ แบบนี้ นี่ครับ รอน้ำมันมันร้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราใช้กระทะเดิมไม่ต้องล้างนะครับผม เราก็ใส่แครอทลงไปครับ
ผัดแครอทของเราให้สุกนะครับ
ต่อมานะครับ พอแครอทเราเริ่มสุกเราใส่พริกหวานสีแดงนะครับ ครับ ผัดให้มันนิ่มครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่กระเทียมลงไปครับ ผัดครับ ให้กระเทียมหอมนะครับ พอกระเทียมหอมนะครับ เราใส่ซอส Japchae นะครับ ที่เราคนไว้นะครับ เหมือนเดิมครับ ผัดนะครับ ยังไม่ต้องใส่ซอสเยอะมากนะครับ ซอสนี่เดี๋ยวไปใส่เพิ่มตอนท้ายได้นะครับผม ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราก็เอาผักนี้ไปวางไว้ในชามผสมครับ ต่อมานะครับ เป็นเห็ดหอมครับ ใส่ลงไปผัดให้หอมเลยนะครับ พอเห็ดเราสุกนะครับ เราก็ใส่กระเทียมลงไปครับ ผัดให้กระเทียมหอมครับ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ จากนั้นครับ เหมือนเดิมครับ เราใส่ เราใส่ซอสที่เราคนไว้นะครับผม เราก็ผัดครับ เห็ดของเราไปไว้ในชามผสมนะครับ
กระทะใบเดิมนะครับ คราวนี้ผมเติมน้ำลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะต้มให้เดือดนะครับ เอาไว้ลวกผักโขมนะครับ กับลวกวุ้นเส้นเกาหลีครับ
ตอนนี้น้ำเดือดนะครับ เราก็จะใส่ปวยเล้งครับ เหมือนเดิมครับ ในคลิปผักยำนะครับ ทำแบบเดิมครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วเราก็กดลงไปนะครับ แป๊บเดียวครับ ประมาณหนึ่งนาทีก็สุกแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราไปน็อกน้ำเย็นนะครับ เหมือนเดิมในคลิปผักยำนะครับ น็อกน้ำเย็นแล้วก็บีบน้ำออกให้หมดนะครับ นี่ครับ บีบน้ำมาแล้วนะครับ จะได้เป็นก้อนอย่างนี้นะครับ เราก็ตัดหน่อยครับ ตัด นี่ครับมันจะได้ไม่ยาวเกินนะครับ ติดฟันนะครับ โอเคแล้วเราก็เอาไปใส่ไว้ใน ชามผสมนะครับผม ครับใส่ในชามผสมนะครับแล้วเราก็เหมือนเดิมครับ ซอส จับแชของเรานะครับ ราดลงไปครับ
วุ้นเส้นเกาหลีนะครับก็ตอนนี้หาซื้อไม่ยากนะครับมีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือออนไลน์ก็ได้นะครับผมราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ วุ้นเส้นเกาหลีเนี่ยจะทำมาจากมันหวานนะครับของเกาหลีนะครับจะมีความเหนียวนุ่มมากกว่าของไทยนะครับวุ้นเส้นของไทยจะทำมาจากถั่วเขียวใช่ไหมครับ เส้นนี้นะครับวุ้นเส้นเกาหลีนะครับเรียกว่าทังมยอนนะครับจะมีทั้งแบบเส้นกลมแล้วก็เส้นแบนนะครับเลือกได้ตามชอบเลยครับ
ครับน้ำเดือดแล้วนะครับผมก็ใส่เส้น วุ้นเส้นเกาหลีของเราลงไปนะครับทังมยอนนะครับ ก็ผมเห็นข้างซองเขาเขียนไว้ว่าหกนาทีนะครับเราก็ลองต้มดูหกนาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองชิมดูที่มันนุ่มพอสำหรับเราหรือเปล่านะครับ ลวกเสร็จแล้วนะครับหกนาทีแล้วก็เอาออกนะครับผม นี่ครับเราก็จะได้วุ้นเส้นเกาหลีเหนียวนุ่มนะครับผมแต่ก่อนจะไปคลุกนะครับขอ ตัดเส้นหน่อยนะครับเพราะว่าเส้นมันยาวนะครับผมอุ้ย เย่ใส่ในชามผสมนะครับนี่ ลงไปนะครับ ซอสของเรานะครับผมที่ เราคนไว้นะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ โอเคได้เวลาคลุกครับแล้วเดี๋ยวเราก็ชิมนะครับถ้ามันยังไม่พอคลุกซอสเพิ่มได้ครับเราก็ คลุกเลยครับ หอมมากหอมหมาเห่าเลยครับผม ครับ หลังจากเราคลุกได้ที่ชิมเรียบร้อยครับเราใส่ไข่ครับ ไข่ซอยของเรานะครับผม แล้วเราก็คลุกครับ คลุกเบาๆครับ ระหว่างนี้นะครับถ้าใครอยากกินแบบร้อนๆหน่อยนะครับเราก็เปิดไฟอุ่นตูดเอ้ยอุ่นหม้อกระทะนะครับอุ่นก้นหม้อเบาๆนะครับไฟเบาๆเลยนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้ติดนะครับผม ครับเราก็คลุกไปนะครับ
พอเราคลุกจนทั่วนะครับเราก็ไปตักใส่จานนะครับ
ตักใส่จานเรียบร้อยนะครับเราก็โรยด้วยงาขาวคั่วครับ นี่ครับมันจะดูดีก็งาขาวคั่วเนี่ยนะครับโรยไปนะครับ อันนั้นเป็นเสียงหมาขอข้าวนะครับผม เรียบร้อยครับ จับแชของผมนะครับผมอ่าเป็นจับแชที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะครับถ้าใครอยากใส่เนื้อสัตว์ก็ใส่ได้นะครับ อ่าวิธีการก็บอกไปหมดแล้วนะครับถ้าใครสงสัยยังไงนี่เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ใต้บล็อกแล้วกันนะครับเมนูนี้นะครับเกิดจากที่ผมไปดูซีรีส์เรื่อง Mouse มานะครับผมก็ เห็นว่าพี่ชายของสายสืบโกมูจีนะครับที่เป็นบาทหลวงเนี่ยทำเมนูนี้มาให้กินนะครับเลยอยากรู้นะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงเลยลองทำเองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็กินดูก็อร่อยดีนะครับรสชาติจะออกไปทางคล้ายๆเหมือนกับ ผัดวุ้นเส้นตอนที่เทศกาลเจของเราอะครับ มันจะมีหอมน้ำมันงานะครับ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆเวลาผมอัปโหลดนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ